สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับคือเก่าครับสำหรับเมนูมื้อนี้ครับผม อ่า จะมายำข้าวปุ้นนะครับ ยำข้าวปุ้น อ่ะเริ่มลงมือเลยได้ครับ ใส่พริกไปแล้วครับ อ่า ตามด้วยหอม หอมซอยนะครับ อ่า มาแล้วครับ มาแล้วถั่วฝักยาวครับ ตามด้วยปลาทูครับ ปลาทู
แบบนี้กินได้หมดเลยใช่ไหม
ได้ครับผม กินเลย เด็กน้อยเพิ่นก็กินของเพิ่นไปแล้วครับ เหลือแต่ของผู้ใหญ่ครับผม อ๋อ ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาแดกคือเก่าครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ น้ำปลาแดกเรา อืม สนใจ เป็นตาเผ็ดบ่เนี่ย พริก เนาะ ก็จะบ่ได้เฮ็ดเผ็ดแรง เพราะว่าเดี๋ยวแม่เพิ่นจะกินนำ คนพี่น้อง คนให้เข้ากันบาดนี้ เมนูง่ายง่ายครับ มื้อใดบ่อยากกินข้าวแลงก็หาแนวมาเฮ็ดกินแบบนี้ล่ะครับ อืม พริกลงไปใส่อีก พริกผงบ่พอ พริกสดลงนำ อืม มันต้องแห้งแห้งบ่หรือว่าต้องมีน้ำบ่ อืม ใส่อีกบ่ดิ อันนี้
ค่อยดูน่ะ
อ๋อ ตอนนั้นก็คือไปให้มันเข้ากัน เอาคือจั่งเห็นเพิ่น ลาง ลางคน ลางคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอา เอามือไปบี้แม่นบ่ ไปกำไปคนให้มันเข้ากัน ใส่แต่ปลาแดกบ่ อ้าว ผงนัวเดะบ่ใส่ เป็นใด
แซ่บ
แซ่บล่ะ
เดี๋ยวน้ำใส่อีกบ่กินหรอก
อ้าว เอา เอาให้เบิดซั้น เพราะว่าจริงจริงปลาทูมันก็มีความ ความมันความเค็มของมันอยู่แล้วเนาะ
พอ เรียบร้อย
โอเคครับ เดี๋ยวไป ตักใส่จานครับบัด อ่า จัดจานครับพี่น้องบัด อืม โอ้ หลายเนาะ
กินกันสามคน
โอเคครับพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ครับ ครับพี่น้อง เอ้ย เมนูมื้อนี้ก็ นะครับ คิดอยาก คิดอยากครับ คิดอยาก ก็เลย จัดจัดครับ ย้าน ย้านได้เฮ็ดให้แม่ใหม่อยู่เพราะว่า ซุเบิ่งทรงแล้วเป็นตาเผ็ดอยู่ครับ เป็นตาเผ็ด สงสัยจะได้เฮ็ดอีก เฮ็ดเพิ่มอะครับ ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ